จุ๋มซาลอนนะคะ เนี่ยมีผมต่อแบบเทปกาวมานำเสนอนะคะ เพราะว่ากำลังจัดโปรอยู่นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของการทำรีฟิลใช้ผมเดิมรอบต่อๆไปก็ลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ร้านจุ๋มซาลอนนะคะ ผมสวยมากเลยค่ะ นี่จุ๋มมาให้ดูเลยว่าผมสวยมากนะคะ เป็นผมดิบเป็นผมธรรมชาติสามารถเอาไปทำสีทำสีทำไฮไลท์ได้หมดเลย ดัดได้ด้วยนะคะ ดัดได้ยืดได้ทำสีได้นะคะ แล้วก็ปลายผมไม่บาง สุขภาพผมดีมากนะคะ ปลายไม่บางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ช่างนะคะ ปลายผมไม่บางนะคะ ปลายหนานะคะ ให้ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าผมที่ร้านเราปลายหนาและมีน้ำหนักดีมากนะคะ ผมสุขภาพดีมาก สาวๆสนใจก็ทักเข้ามานะคะ จะให้ดูแบบนี้ค่ะ คือแพรผมนะคะ แพรนิ่มนะคะ ไม่แข็ง แล้วก็ไม่แตก สามารถใช้ได้หลายรอบด้วยนะคะ จัดโปรรอลูกค้าอยู่นะคะ โปรก็ยังมีไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ อยากผมสวย หนายาวสะพรึงนะคะ ก็มาที่ร้านจุ๋มซาลอนนะคะ จุ๋มยินดีให้คำแนะนำนะคะ